สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับเพจร้านนัสลาลมของสะสมนะครับ วันนี้ก็มา แกะกล่องพัสดุนะครับ ก็มีทั้งที่ส่งมาขายแล้วก็ผมสั่งซื้อมานะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวมี3กล่องเดี๋ยวจะทำเป็น3คลิปนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเพื่อที่จะได้ อธิบายรายการแต่ละกล่องด้วยนะครับ จะได้ไม่เป็นคลิปที่ยาวเกินไปนะครับเพื่อนๆก็ นี่นะครับเพจร้านนัสลาลมของสะสมนะครับ ซื้อขายเหรียญนะครับ ช่อง YouTube Saranromcoinchannel นะครับช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับ Line ID 0954124443 นะครับ ส่งรูปเหรียญมาประเมินราคาได้ที่ Line ID นี้นะครับ ก็ ต้องขออภัยนะครับเพื่อนๆอาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับ เพราะว่าบันทึกคลิปหน้าร้านนะครับ อยู่ริมถนนนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ1เอากล่องนี้ก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวมาดูกล่องนี้กันก่อนนะครับเพื่อนๆ ก็กล่องนี้เป็นเหรียญที่สั่งซื้อมานะครับ ก็ ในกลุ่มซื้อขายราคาไม่สูงนะครับ ผมก็เลยซื้อมาเพื่อที่จะเอามาขายต่ออีกทีหนึ่งนะครับ ก็เป็นอย่างนี้ครับ อันไหนที่สามารถซื้อมาได้นะครับ ราคาไม่สูงเราสามารถพูดคุยต่อรองราคาได้ เราก็ซื้อมาเพื่อที่จะมาขายทำกำไรได้นะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ค้าขายก็ต้องมีกำไรนะครับเพื่อนๆ ตัวไหนราคาไม่สูงเกิน เรามีช่องทางเรามีความรู้ที่จะมาขายต่อได้ เราก็ซื้อมานะครับ ก็ทั้งซื้อทั้งขายนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญถ้าจำไม่ผิดเป็นเหรียญ10 บาท2สีนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ผมสั่งซื้อมา100เหรียญนะครับเพื่อนๆ ก็ราคาไม่สูงไปกว่าที่ผมประกาศรับซื้อนะครับ ผมก็เลยซื้อได้นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญ10 บาท2สีสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับ นี่นะครับ จริงๆนะครับเพื่อนๆราคาพวกนี้ในกลุ่มซื้อขายก็ไม่ได้สูงมากนะครับ นี่นะครับ เหมือนตัวเนี้ย ที่ผมทำรับซื้อผมก็รับซื้อสภาพผ่านการใช้งานที่ส่งมาขายนะครับคละวาระกันนะครับ12 ถึง 14 บาทนะครับ ตัวเนี้ย แล้วเพื่อนๆดูนะครับ ตัวเนี้ยสภาพไม่ผ่านการใช้งานอ่ะ100เหรียญ ในกลุ่มซื้อขายที่เขาขายกันอ่ะ นี่นะครับ เหรียญละไม่เกิน15 บาทนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ จริงๆราคาซื้อขายไม่ได้สูงมากอย่างที่เพื่อนๆหรือใครบางคนคิดนะครับเพื่อนๆเนี่ยเหมือนเหรียญรุ่นเนี้ยวาระ ครบ100ปีโรงเรียนเสนาธิการทหารบกนะครับ นี่นะครับ ปี อันเนี้ย ปี2552นะครับ อันนี้ก็ซื้อมานะครับ ผมซื้อมา100เหรียญซื้อมาเพื่อที่จะมาทำใส่ตลับ แล้วก็วางขายหน้าร้านนะครับ ก็การซื้อการขายมีหลายรูปแบบมีหลายเทคนิคนะครับ เพื่อนๆอยู่ที่เพื่อนๆจะนำไปประยุกต์ใช้แล้วก็นำไปสร้างรายได้กันนะครับ เพื่อนๆผม ไม่สามารถถ่ายทอด สิ่งที่ ผมรู้ทุกอย่างได้ในครั้งเดียวนะครับผมก็เลยมาทยอยทำคลิปนะครับผมนึกอะไรออกผมก็ทำเป็นคลิปหนึ่ง ให้เพื่อนๆหรือ FC ที่ติดตามช่องผมนะครับได้ดูได้ศึกษาได้เรียนรู้ได้เอาไปเป็นตัวอย่างนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไป ต่อยอดในการปรับเปลี่ยนใช้งานหรือว่าไปสร้างรายได้ให้กับท่านนะครับนี่นะครับอันนี้สภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับ นี่นะครับ ก็อันนี้ก็สั่งซื้อมานะครับเพราะว่า สั่งซื้อได้เพราะว่าราคามันพอๆกับราคาที่ผมประกาศรับซื้อนะครับนี่นะครับ ในกลุ่มซื้อขายก็ขายกันไม่แพงนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ สภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับก็เป็นเหรียญ10 บาท2สี ก็ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับทั้งหมดมันจะมี61แบบ61วาระก็ทางช่องผมก็มีคลิป ทำรับซื้ออยู่นะครับเดี๋ยวท้ายคลิปนี้ผมจะแปะลิงก์ท้ายคลิปไว้ให้เพื่อนๆได้เข้าไปดูราคาที่ผมรับซื้อกันนะครับว่าแต่ละชนิดแต่ละแบบมันราคายังไงนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ก็สำหรับบางท่านคิดว่าเฮ้ยเหรียญมันหายากราคาน่าจะสูงจริงๆแล้วไม่สูงเลยนะครับถ้าเพื่อนๆลองศึกษาลองค้นคว้าลองดูอะไรหลายๆอย่างนะครับ ว่าเหรียญมันในวงการเหรียญในกลุ่มซื้อขายมันเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆผม ก็พยายามเอามาเผยแพร่เอามาแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางท่านที่เป็น FC ทางช่อง YouTube ก็อยู่ในกลุ่มซื้อขายบางท่านก็ไม่รู้จักกลุ่มซื้อขายเลยอยู่แต่ใน YouTube นะครับเพื่อนๆก็ดูจาก Channel นู้นบ้าง Channel นี้บ้างนะครับ อยากให้เพื่อนๆดูแล้วก็วิเคราะห์นะครับว่า เหรียญแบบไหนที่มันมีราคา ทุกช่องนะครับทุก Channel สามารถจะพูดอะไรก็ได้เหมือนผมเป็นเจ้าของ Channel เนี่ย SaranromcoinChannel ผมจะพูดอะไรก็ได้ผมคิดอะไรได้ผมก็พูดได้แล้วก็มีคนเชื่อมีคนคอยตามเยอะแต่ว่าสิ่งที่ผมพูดจะอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงนะครับผมจะไม่มโนไม่มาปั่นกระแสไม่มา หลอกให้หาเหรียญที่มันไม่มีเหรียญที่มันหา ยากเหรียญที่หายากกลางๆพอหาได้แล้วก็ไม่รับซื้ออันนั้นคือไม่ใช่ช่องของผมนะครับช่องผมเน้น ทำช่องเพื่อรับซื้อนะครับไม่ได้เน้นปั่นยอดวิวนะครับก็เพื่อนๆลองดูแยกแยะดูนะครับว่า <coughs> แต่ละช่องเป็นยังไงนะครับ ทำคลิปรับซื้อ ทำคลิปมาเผยแพร่บอกว่าเหรียญแต่ละชนิดเหรียญประเภทนี้ราคาสูงแล้วเวลาเพื่อนๆส่งไปขาย ติดต่อเขาได้ไหม ส่งไลน์ไปเขาอ่านไหมนะครับขอเบอร์โทรขอเบอร์ติดต่อเขาให้ไหมนะครับง่ายๆนะครับการคัดเลือกช่องเพื่อนๆดูแค่นี้นะครับผมไม่ได้มีเจตนาจะโจมตีช่องไหนนะครับแต่ผมแค่อยากจะมาเปิดใจเปิดให้เพื่อนๆได้เปิดตาเปิดหูเปิดทัศนคติเปิดความจริงเปิดอะไรหลายๆอย่างนะครับเพราะว่าบางคน หวัง กับสิ่งนี้หวังกับเหรียญนะครับผมไม่ใช่เป็นช่องที่ว่ามาสร้างความหวังให้กับทุกท่านนะครับ ผมคือช่องที่ว่ารับซื้อจริงๆนะครับ สร้างความหวังบนพื้นฐานของความจริงนะครับช่องของผมนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ผมซื้อมาแล้วก็ไหนๆก็แกะกล่องแล้วก็เลยรีวิวให้กับเพื่อนๆดูนะครับก็อันนี้ก็1กล่องเดี๋ยวอีก2กล่องเดี๋ยวผมขอทำอีก2คลิปแล้วกันจะได้แยกแยะจะได้บรรยายจะได้พูดเสริมเทคนิคอะไรเล็กๆน้อยๆให้กับเพื่อนๆ FC ที่ได้รับชมคลิปของผมเพื่อให้ได้สาระความรู้แล้วก็นำไปใช้ได้จริงๆนะครับไปหาได้จริงๆแล้วก็เอามาขายได้จริงๆนะครับก็ไม่มีอะไรครับก็ชุดนี้ก็มารีวิวนะครับก็ได้เหรียญมา100เหรียญเดี๋ยวค่อยนับจำนวนนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับอ๋ออย่าลืมนะครับเพื่อนๆฝากกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของผมไว้นะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะมานำเสนอในครั้งต่อไปนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเพื่อนๆมีเหรียญตามรายการที่ผมประกาศรับซื้อนะครับส่งมาได้นะครับที่ Line ID 0954124443 นะครับนี่นะครับ อาจจะตอบช้าหน่อยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าทุกวันนี้ก็มีไลน์เข้ามาไม่ต่ำกว่า100นะครับผม ก็ถ้าช่วงไหนผมมีงานเยอะติดงานผมก็ไม่ได้ตอบแต่ว่าช่วงไหนว่างผมจะทยอยตอบนะครับทยอยตอบจากล่างขึ้นบนนะครับไม่ใช่ว่าส่งมาทีหลังแล้วผมจะตอบก่อนนะครับจะตอบจากล่างขึ้นบนนะครับผมจะใครส่งมาก่อนก็ตอบตามลำดับนะครับเพื่อนๆก็ ฝากไว้ด้วยนะครับกับช่องนี้นะครับ SaranromcoinChannel นะครับก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ